สวัสดีค่ะมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามีขนมมารีวิวค่ะ กินเลยนะคะ นี่นะ จะเป็นรูปวัวนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลากสีเนาะ นี่นะเป็นวัวนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ตามจริงมันอยู่ในกล่องแต่เราแกะกล่องไปแล้วเนาะ ตรงนี้เขาก็จะมีเลนแหลมๆให้นะคะ ไว้เจาะตรงนี้ ตรงนี้เขาจะแบบห่อไอ้นั่นมาอยู่ แล้วก็เจาะเข้าไป โอ้โหเปื้อนสีเลยค่ะ แล้วก็วิธีการกินนะคะ ก็คือบีบ <laughs> อร่อย หรือใครจะทำอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ก็เข้าปากได้เหมือนกัน เป็นช็อกโกแลต อร่อยค่ะ อืม ค่ะสำหรับขนมตรงนี้นะคะ ให้ประมาณ หกคะแนนนะคะ เพราะว่า มันเลี่ยนเกินไปแล้วก็ช็อกโกแลตไม่ออกเลยนะคะ ต้องแปดดิ แล้วกินก็คือแบบเวลาบีบก็เจ็บนิ้วด้วยอ่ะ นี่ให้ประมาณเจ็ดนะคะ อันนี้เจ็ดคะแนนนะคะ แล้วก็จะเป็นคนแบบถ่ายคลิปเร็วไป เนาะเพราะว่าวันนี้ว่าน้ำท่วมด้วย ค่ะว่าเดินลุยน้ำไหมไม่ค่ะ เขาต่อสะพาน พอกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โหหนึ่งนาทีเองเหรอเนี่ย